ค่ะ FC ทุกท่านนะคะ มาอัปเดตอาการของถุงทองนะคะ เมื่อเช้ากินอาหารได้ประมาณช้อนหนึ่งนะคะ อาหารเปียกนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้อ้วกอีกนะคะ เมื่อคืนก็ไม่ได้อ้วก ตอนนี้ดูอาการก่อนนะคะว่ากินอะไรเข้าไปกินอาหารเข้าไปแล้วจะอ้วกไหมนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ช่วงเช้าเขากินอาหารแล้วเขามาอ้วกช่วงบ่าย วันนี้ก็เฝ้าดูอาการไปอีกก่อนนะคะว่าเขาจะอ้วกอีกไหม เพราะว่าเขากินอาหารเปียกเข้าไปเหมือนเมื่อวานนั่นแหละค่ะ ต้องดูว่าน้องจะอ้วกอีกไหมนะคะ <coughs> ภาวนาอย่าให้เขาอ้วกอย่าให้เขาเป็นอะไรเลย เพราะว่ามันลำบากมากเวลาไปหาหมอหาอะไรเราไม่ได้มีรถยนต์ส่วนตัว แล้วที่สำคัญคือถึงจะมีอะไรก็ช่างไม่ได้อยากให้ลูกเจ็บ ถึงจะมีรถยนต์ถึงจะมีอะไรก็ช่าง ไม่ได้อยากให้ลูกเจ็บนะคะ ไม่ได้อยากให้เขาเป็นอะไรเลย อยากให้เขากินอิ่มนอนหลับสบาย ที่นุกยังกังวลก็เพราะว่าเขากินอิ่มแล้วเขาไม่แต่งตัวนะคะ ก็เลยคิดว่าเขายังไม่สบายตัวเท่าไหร่ ปกติถ้าเขากินอิ่มเขาจะแต่งตัวนะคะ แต่ตอนนี้เขาก็ไม่ได้ซึมนะคะเขาอยู่ปกติแต่ว่าเขาไม่ซึมแต่ก็ไม่ร่าเริงนะคะเขาก็นี่เขาชมวิวข้างนอกนะคะ สูดอากาศข้างนอก เพราะว่าที่บ้านเป็นระบบปิดหมดเลย ถ้าเปิดหน้าต่างเปิดอะไรก็กลัวเขาจะกระโดดออกไปแล้ว ถ้าออกไปแล้วคือเข้ามาไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าข้างนอกก็มีหมานะคะ กลัวเขาจะกลับเข้ามาไม่ได้นะคะเดี๋ยวต้องดูอาการเขาต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ FC ทุกท่านที่เป็นห่วงนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ